สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้จะเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ วันนี้มาเจอกันนะครับ ก็ ผ่านมาหลายวันแล้วเนาะ ตัวเลขก็ไม่ได้ ลงให้สมาชิกนะครับก็ ไม่ค่อยมีเวลานะครับวันนี้ก็เจียดเวลามาให้นะครับ สูตรที่เข้าก็มีสูตรที่หลุดก็มีนะครับส่วน3ตัวบนเฉียดไปแต้มเดียวเนาะ3ชุดโต๊ด นะครับส่วน สูตร เด่นบนก็ พลาดไปสูตร2สูตรเท่านั้นเองเนาะ วันนี้ก็มา นำมาให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิด สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สำหรับสมาชิก ที่เข้ามาใหม่ก็ ยินดีต้อนรับนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็แล้วกัน วันนี้ นำตัวเลขเด่นบน 12 สูตรนะครับ มา จับชุดโต๊ดให้เลยแล้วกันนะครับ ในงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 66 นะครับ เด่นบนจับชุดโต๊ดให้เลยนะครับจะมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 สูตร 12 สูตรที่ยังไม่พลาดนะครับ สูตรนี้เดินยาวๆนะครับสูตรนี้นะ งวดที่แล้ว7 9งวดนี้ได้6กับ8เนาะ สูตรนี้ได้1กับ7นะงวดที่แล้ว งวดนี้ได้8กับ4นะครับ แล้วก็2สูตรนี้เป็น10หน่วยบนเนาะ10หน่วยบนจับมาไว้เลย ก่อนหน้านี้ เขาชน4 5 6 7นะ4 5 6 7นะตรงนี้เนาะ งวดนี้9012ชนที่9012นะ2สูตรเพราะฉะนั้น10หน่วยบนถ้าไม่มี9ไม่มี0ไม่มี1ไม่มี2นี่ก็ ให้ระวังนะครับ ทีนี้จับ รวม3ตัวบนเลยนะ ทั้ง12สูตร ถ้าสูตรไม่พลาดนะครับเอาตามสูตรเลยเนาะ ถ้าสูตรไม่พลาดก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 8ชุดแค่นั้นเอง ถ้าไม่คิดอะไรมากจับ8ชุดโต๊ะนี้นะครับ8ชุดโต๊ะนี้ นำไปใช้งาน นะครับ นำไปใช้งานทีนี้เราจะคัด2ตัว จากแต้ม2ตัวบนของเราที่ยังไม่พลาดนะงวดที่แล้วแต้ม2ตัวบนเข้าแต้ม3ตัวบนก็เข้านะครับ ก็คัดจาก3ตัวโต๊ดนี่แหละมาแต้ม6 7 8 9 3 5เราก็มาคัดจากนี้ นะ6 8แต้ม4ไม่มีเราก็คัด6 2แต้ม8ก็มี ก็จะมาเขียนไว้ตรงนี้ใช่ไหมประมาณนี้ แล้วถ้าเป็น8 2แต้ม0นะแต้ม10แต้ม0ไม่มี ก็จับ ไม่ได้ใช่ไหม ก็จับในชุดนี้ คัดจากแต้ม ก็จะได้ ไหม2 6 6 2 2 4 4 2 8 5 5 8 2 5 5 2 0 8 8 0 0 3 3 0 2 7 7 2 7 8 8 7 0 7 7 0 8 1 1 8 1 7 7 1นะ อันนี้คือ2ตัวบนนะครับ2ตัวบน แต่ทีนี้ คัดจาก10หน่วยบนเห็นไหม10หน่วยบนเขาชนที่9012 2สูตรนี้เป็น10หน่วยบน ชน เราก็มาตัดออกว่า9012ต้องมีอยู่ใน2ตัวบนเพราะฉะนั้นตัวนี้มีแต่8 9012ไม่มีก็ตัดออก แล้วก็7กับ8 9012ไม่มีนอกนั้นมีหมดนะครับเพราะฉะนั้น2ตัวบนตัดได้2ชุด ตัดทิ้งได้2ชุดก็เหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ชุด9ชุดนี้ นะครับ อันนี้2ตัวบน ไปกลับ นะครับ จะเป็นตัวไหนก็นำไปใช้งานดู เดี๋ยวจะหาสูตร2ตัวบนตรงๆมาเทียบให้ดูนะครับ10หน่วย หลัก10หลักหน่วยบนเนาะมาเทียบตัดเอาในคลิปต่อไป ทีนี้ก็มาดู ต่อนะครับว่าจะ คัดเน้นแต้ม3ตัวบนยังไง งวดที่แล้วแอดใช้สูตรเดียวสูตรนี้40กว่างวดยังไม่พลาดนะ ก็เลยใช้2สูตรมาเทียบอีก2สูตรนี้ก็20กว่างวดนะครับ มาตัด แต้ม3ตัวบนก็จะเหลือแต้มอยู่3แต้มนะครับ5แต้ม5แต้ม6แต้ม9แต้ม5แต้ม6แต้ม9เราก็มาคัดจากชุด3ตัวบนนี้ ว่า ชุดไหนเข้าแต้ม5แต้ม6แต้ม9เมื่อคัดดูแล้วก็จะเหลืออยู่3 4 4ชุดนี้นะครับ ที่เน้นนะครับ ก็จะเป็น 682 807 817 825 อันนี้เป็นชุดโต๊ด ทีนี้ถ้ามาจับ วาง10หน่วยด้วยนะครับให้มันตรงกับ10หน่วยด้วยนะ ก็จะเป็น826 862นะจับตรงๆนี่จับตรงๆแล้วจะเป็น26หรือ62ถ้ามา ทีนี้ก็ถ้าเป็น807ก็จับได้4ชุดตรงนะ807 870 708 780นะ แต่เป็น817ก็ 817 871 781 718นะได้4ชุดถ้า825ได้825 852 2ชุดเท่านั้นเองถ้าชุดตรงๆจัดชุดตรงๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ชุดตรง นะอันนี้ชุดตรง ทีนี้ ถ้า คัดเฟ้น ตามหลักนะครับแอดก็คำนวณไว้แล้วแต่ว่ายังไม่นำเสนอเนาะ ดูตัวเลขแล้วนี่ เลข5กับเลข8เขาจะชนที่หลักหน่วย เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นแอดก็เลย วงแต้มสีเหลืองไว้ให้นะ เป็น825 718นะครับ แล้วก็708นะครับ เพราะว่าเลข8เขาชนที่หลักหน่วย เยอะนะครับแล้วก็เลข7ชนที่หลักร้อยหลักร้อยมีอยู่6สูตรเขาชนหมดเลยนะ หลักหน่วยมี5สูตรชนที่5สูตรเลย เป็น8ทีนี้หลัก10สเปะสปะนะครับเขาจะไม่ชนทั้งหมดก็จะมี เราก็เลยยึดที่ อันนี้ก็เลข5ก็ชนที่หลักหน่วยเยอะเหมือนกัน ชนพอกัน ทีนี้ก็เลยเป็นที่มาของการ หาคัดเฟ้นนะครับ3ชุดนี้จะมาให้เห็นไหมตรงๆ ก็ลอง นำไปใช้งานนะครับลองนำไปใช้งานนะครับ825 718หรือ708นะหรือจะมา ชุดนี้ ก็ลองพิจารณาดูนะอันนี้ เป็นไปได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าเราคัดเฟ้นหาตัวเน้นเท่านั้นเองนะ3ชุดนี้ ดูซิว่า จะมาให้เห็นไหมนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอให้รวยๆปังๆในปีใหม่ เป็นงวดแรกเนาะ วันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ